เคยรู้สึกไหมคะว่า เราพยายามทำทุกอย่างถูกต้องตามตำราแล้ว ทั้งขยันทำงาน ทั้งรู้จักเก็บออม แต่ทำไมชีวิตกลับยังวนเวียนอยู่กับความรู้สึกว่า มีไม่เคยพอสักที ทำไมยิ่งเราพยายามประหยัดด้วยความกลัว ดูเหมือนว่าความขาดแคลนกลับยิ่งไล่ตามเราติดๆ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Awakyn Podcast ถ้าคุณกำลังรู้สึกแบบนี้ สิ่งที่คุณกำลังจะได้ฟังในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ อาจจะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่คุณตามหามาตลอดชีวิตก็ได้ค่ะ วันนี้เราจะไม่ได้มาคุยกันเรื่องเทคนิคการออมเงิน แต่เราจะพากันเดินทางลึกลงไปถึงต้นตอ ไปสลายโปรแกรมความขาดแคลน ที่ถูกติดตั้งอยู่ในจิตใต้สำนึกของเราโดยไม่รู้ตัว เราจะไปทำความรู้จักกับกฎแห่งการไหลเวียนของจักรวาล พร้อมเครื่องมือง่ายๆ ที่ใช้เวลาแค่ 15 นาที ที่จะช่วยให้คุณเปลี่ยนจากการเป็นคนที่ต้องวิ่งไล่ตามความมั่งคั่ง ไปสู่การเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดความอุดมสมบูรณ์เข้ามาในชีวิตอย่างง่ายดาย พร้อมที่จะปลดล็อกตัวเองจากวงจรเดิมๆแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มต้นการเดินทางนี้ด้วยกันเลยค่ะ บทที่ 1 ปลดล็อกความเข้าใจผิดเรื่องการประหยัด เรามาคุยกันเรื่องคำว่าประหยัดกันหน่อยดีไหมคะ คำที่พวกเราส่วนใหญ่ถูกสอนมาตั้งแต่เด็กว่าเป็นสิ่งที่ดี เป็นคุณธรรมของคนขยัน และรู้จักใช้ชีวิต แต่เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมยิ่งเราพยายามประหยัดมากเท่าไหร่ ชีวิตกลับรู้สึกเหมือนยิ่งขาดแคลนมากขึ้นเท่านั้น ทำไมยิ่งเราพยายามเก็บออมทุกบาททุกสตางค์ด้วยความกลัว ว่าวันข้างหน้ามันจะหมดไป จักรวาลกลับส่งสถานการณ์ที่ทำให้เราต้องควักเงินเก็บนั้นออกมาใช้เสมอ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยค่ะ เพราะสิ่งที่สำคัญกว่าการกระทำคือพลังงานที่อยู่เบื้องหลังการกระทำนั้น การประหยัดที่มาจากความเชื่อว่า ฉันมีไม่พอ หรือโลกนี้มันขาดแคลน มันคือการส่งคลื่นความสั่นสะเทือนของความกลัว และความไม่มีออกไป และตามกฎของจักรวาลแล้ว สิ่งที่เราส่งออกไป คือสิ่งที่เราจะได้รับกลับมา ลองนึกภาพตามนะคะ การประหยัดที่มาจากความกลัว มันเหมือนกับการที่เราพยายามกลั้นหายใจเพื่อเก็บอากาศไว้ในปอดให้ได้นานที่สุด เพราะกลัวว่าอากาศรอบตัวจะหมดไป ผลลัพธ์คืออะไรคะ เราก็จะยิ่งอึดอัด ทรมาน และสุดท้ายก็ต้องปล่อยลมหายใจออกมาอย่างอ่อนแรงอยู่ดี แต่ถ้าเราเปลี่ยนมุมมองล่ะ ถ้าเรามองว่าเงินหรือความมั่งคั่งทั้งหมด ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องครอบครองหรือกักเก็บ แต่เป็นเหมือนพลังงานที่ไหลเวียนผ่านตัวเรา เหมือนอากาศที่เราหายใจเข้าและออก หน้าที่ของเราไม่ใช่การเป็นตู้เซฟที่คอยเก็บมันไว้ด้วยความกลัว แต่คือการเป็นทางผ่านที่ยอดเยี่ยมของพลังงานนี้ เป็นช่องทางให้ความอุดมสมบูรณ์ของจักรวาลได้ไหลผ่านตัวเราออกไปสร้างประโยชน์ และเมื่อเรายอมให้มันไหลออกอย่างอิสระ จักรวาลก็จะเติมกลับเข้ามาให้เราอย่างเต็มที่ยิ่งกว่าเดิม เพราะจักรวาลรู้ว่าเราคือช่องทางที่พลังงานจะไหลเวียนได้ดี นี่คือจุดเริ่มต้นที่แท้จริงของการเปลี่ยนแปลงค่ะ การเปลี่ยนมุมมองจากผู้เก็บออมที่ขลาดกลัว ไปสู่การเป็นทางผ่านของพลังงานแห่งความมั่งคั่ง เมื่อเราเปลี่ยนที่จุดนี้ได้ ทุกอย่างในชีวิตของเราจะเริ่มเปลี่ยนตามไปเอง โดยที่เราไม่ต้องพยายามเลย บทที่ 2 โปรแกรมความขาดแคลนทำงานอย่างไรในสมองและพลังงานของเรา เคยรู้สึกไหมคะว่า ความคิดเรื่องไม่มีหรือไม่พอ มันผุดขึ้นมาในหัวเราเองโดยอัตโนมัติ เหมือนเป็นโปรแกรมที่ติดตั้งมาเรียบร้อยแล้ว ซึ่งความจริงมันก็เป็นแบบนั้นจริง ๆ ค่ะ ทั้งในระดับสมองและในระดับพลังงาน ในทางวิทยาศาสตร์สมอง ทุกครั้งที่เรามีความคิดหรือประสบการณ์อะไรบางอย่าง เซลล์ประสาทในสมองของเราจะสร้างการเชื่อมต่อกันขึ้นมา เหมือนการสร้างถนนเส้นเล็กๆ ถ้าเราคิดหรือรู้สึกถึงความขาดแคลนบ่อยๆ เช่น เงินเดือนไม่พอใช้ ฉันไม่มีโอกาสดีๆ เหมือนคนอื่น ของดีๆ มักจะแพงเกินไปสำหรับเรา ถนนเส้นนี้ก็จะถูกใช้งานซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนมันกลายเป็นถนนซูเปอร์ไฮเวย์ เมื่อมันกลายเป็นไฮเวย์แล้ว ความคิดเรื่องความขาดแคลนก็จะวิ่งฉิวเข้ามาในหัวเราได้อย่างรวดเร็วและง่ายดาย กลายเป็นเสียงแรกที่เราได้ยินเสมอ เวลาต้องตัดสินใจอะไรที่เกี่ยวกับเงินหรือโอกาส สมองของเราแค่ทำหน้าที่ของมัน คือการเลือกใช้เส้นทางที่มีประสิทธิภาพที่สุด โดยไม่สนว่าเส้นทางนั้นจะพาเราไปสู่ความสุขหรือความทุกข์ ทีนี้ในมุมของพลังงาน ทุกความคิดและความรู้สึกของเรา มันมีคลื่นความสั่นสะเทือนเฉพาะตัว ความคิดที่ว่าฉันขาดแคลน มันสั่นสะเทือนด้วยความถี่ที่ต่ำ เป็นพลังงานของหดตัว ความกลัว และความกังวล ลองนึกภาพตัวเราเป็นเสาสัญญาณวิทยุนะคะ ถ้าเราตั้งคลื่นความถี่ไปที่สถานีความขาดแคลน เราก็จะไม่มีทางได้ยินเพลงจากสถานีความอุดมสมบูรณ์ได้เลย ไม่ว่าสถานีนั้นจะเปิดเพลงดังแค่ไหนก็ตาม เราจะดึงดูดได้แค่สิ่งที่สั่นสะเทือนในระดับเดียวกัน นั่นคือสถานการณ์ ผู้คน และเหตุการณ์ที่เข้ามา เพื่อยืนยันความเชื่อของเราว่า เห็นไหม โลกนี้มันขาดแคลนจริง ๆ ด้วย นี่คือวงจรที่น่ากลัวค่ะ โปรแกรมในสมองทำให้เราคิดถึงความขาดแคลนโดยอัตโนมัติ ความคิดนั้นสร้างสนามพลังงานความถี่ต่ำรอบตัวเรา และสนามพลังงานนั้นก็ไปดึงดูดสถานการณ์ที่ยิ่งตอกย้ำโปรแกรมในสมองให้แข็งแกร่งขึ้นไปอีก มันคือคุกที่เราสร้างขึ้นมาขังตัวเองโดยไม่รู้ตัว และการจะออกจากคุกนี้ได้ เราต้องเข้าใจก่อนว่ามันถูกสร้างขึ้นมาได้อย่างไร บทที่ 3 กฎแห่งการไหลเวียนของจักรวาล The Universal Law of Circulation เมื่อเราเข้าใจแล้วว่า โปรแกรมความขาดแคลนมันฝังรากอยู่ในสมองและพลังงานของเราอย่างไร ตอนนี้เราจะมาดูทางออกกันค่ะ และทางออกนั้นก็เรียบง่ายและทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อ มันคือกฎพื้นฐานข้อหนึ่งของจักรวาล ที่เรียกว่ากฎแห่งการไหลเวียน ลองมองไปรอบๆตัวเราสิคะ ในธรรมชาติมีอะไรที่หยุดนิ่งบ้าง น้ำในแม่น้ำต้องไหล ลมต้องพัด อากาศที่เราหายใจเข้าไปก็ต้องหายใจออกมา เลือดในร่างกายเราก็ต้องไหลเวียนไปทั่ว ทุกสิ่งในจักรวาลนี้ล้วนเคลื่อนไหวและหมุนเวียนเป็นวัฏจักร เพราะการหยุดนิ่งคือสัญญาณของการตาย เงิน ความรัก โอกาส ไอเดียดีๆ ก็คือพลังงานรูปแบบหนึ่งเช่นกันค่ะ และมันก็อยู่ภายใต้กฎแห่งการไหลเวียนนี้เหมือนกันทุกประการ พลังงานเหล่านี้ต้องการที่จะเคลื่อนไหว ต้องการที่จะไหลผ่าน ปัญหาเกิดขึ้นเมื่อเราพยายามจะฝืนกฎข้อนี้ เมื่อเราได้รับเงินมา แทนที่จะรู้สึกขอบคุณ และมองว่าเราจะเป็นช่องทางให้เงินนี้ได้ไหลเวียนออกไปสร้างคุณค่าต่อได้อย่างไร เรากลับรู้สึกกลัว กลัวว่ามันจะหมดไป เราจึงพยายามกักมันไว้ เหมือนการสร้างเขื่อนขึ้นมาขวางแม่น้ำ แล้วเกิดอะไรขึ้นกับน้ำที่ถูกขังอยู่ในเขื่อนนานๆ คะ มันเริ่มนิ่ง เริ่มเน่าเสีย และสุดท้ายเขื่อนนั้นก็ไม่อาจรองรับน้ำใหม่ๆ ที่จะไหลเข้ามาได้อีก ชีวิตของเราก็เช่นกันค่ะ เมื่อเรากักเก็บพลังงานไว้ด้วยความกลัว เรากำลังส่งสัญญาณบอกจักรวาลว่า พอแล้วไม่ต้องส่งมาให้อีกนะ แค่นี้ฉันก็กลัวจะดูแลไม่ไหวแล้ว ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง จึงไม่ใช่การหาเงินให้มากขึ้น แต่คือการเปลี่ยนบทบาทของตัวเอง จากเขื่อนที่กักเก็บน้ำไปเป็นรุสโลแม่น้ำที่กว้างและลึก เป็นช่องทางที่ยอดเยี่ยม ให้พลังงานแห่งความมั่งคั่ง ได้ไหลผ่านตัวเราไปอย่างสะดวกสบาย เมื่อเราจ่ายเงินค่ากาแฟ ให้จ่ายออกด้วยด้วยความรู้สึกขอบคุณ ขอบคุณที่เงินก้อนนี้กำลังจะไปเป็นค่าจ้างให้บาริสต้า ไปเป็นค่าเมล็ดกาแฟให้ชาวไร่ เรากำลังทำให้พลังงานนี้ได้เคลื่อนที่ต่อไป และเมื่อเรายอมเป็นทางผ่านที่ดี จักรวาลก็จะไว้ใจ และส่งพลังงานมาให้เราได้บริหารจัดการมากขึ้น มากขึ้น จนเราเองจะแปลกใจเลยค่ะ บทที่ 4 เทคนิค 15 นาที สลายโปรแกรมขาดแคลน Cosmic Flush หรือการชำระล้างด้วยพลังจักรวาล ตอนนี้เราจะมาลงมือปฏิบัติจริงกันแล้วนะคะ เราจะใช้เวลาเพียง 15 นาทีต่อจากนี้ เพื่อทำความสะอาดโปรแกรมเก่าๆ และติดตั้งความรู้สึกใหม่เข้ามาแทนที่ เทคนิคนี้เราจะเรียกว่า Cosmic Flush หรือการชำระล้างพลังงานด้วยพลังของจักรวาล ขอให้หามุมสงบสงบที่จะไม่มีใครรบกวนคุณสักครู่นะคะ นั่งในท่าที่สบาย จะเป็นบนเก้าอี้หรือบนพื้นก็ได้ หลับตาลงเบาๆ เริ่มต้นด้วยการหายใจ หายใจเข้าลึกๆ รับรู้ถึงอากาศที่ไหลเข้าไปในปอด แล้วค่อยๆ ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆ ทำแบบนี้สัก 3-4 ครั้ง เพื่อให้ร่างกายและจิตใจได้ผ่อนคลาย จากนั้นลองถามตัวเองเบาๆในใจ ความรู้สึกขาดแคลน หรือไม่พอนี้ มันอยู่ตรงไหนในร่างกายของเรา บางคนอาจจะรู้สึกแน่น ๆ ที่หน้าอก บางคนอาจจะรู้สึกบีบๆที่ท้อง หรือหนักๆที่บ่า ไม่ต้องตัดสินมันนะคะ แค่รับรู้ว่ามันอยู่ตรงนั้น ส่งความรู้สึกยอมรับไปให้บริเวณนั้น ทีนี้ให้เราจินตนาการว่า เหนือศีรษะของเราขึ้นไป มีแหล่งกำเนิดแสงสว่างสีทองที่สวยงามและทรงพลัง นี่คือพลังงานแห่งความอุดมสมบูรณ์ที่ไม่มีที่สิ้นสุดของจักรวาล ลองหายใจเข้าอีกครั้ง และในครั้งนี้ให้จินตนาการว่า เรากำลังสูดเอาลำแสงสีทองนั้น เข้ามาผ่านกลางกระหม่อมของเรา ให้แสงสว่างนี้ไหลเข้ามาในร่างกาย ไหลผ่านสมองชำระล้างเส้นทางประสาทเก่าๆ ที่เต็มไปด้วยความคิดลบๆ ให้แสงสีทองนี้ไหลลงมาที่ลำคอ บ่าทั้งสองข้างทำให้ความหนักอึ้งทั้งหลายคลายลง ไหลลงมาที่หน้าอก สลายความรู้สึกบีบรัดและความกลัวให้หายไป ไหลลงไปที่ช่องท้อง ขับไล่ความกังวลออกไปจนหมด ให้แสงสว่างนี้ไหลไปทั่วร่างกาย ผ่านแขน ผ่านขา ไปจนถึงปลายนิ้วมือและปลายนิ้วเท้า ชำระล้างทุกเซลล์ในร่างกายของเรา เหมือนการเปิดน้ำล้างท่อที่เคยอุดตัน สิ่งสกปรกเก่าๆ ความเชื่อที่จำกัดทั้งหลายกำลังถูกชะล้างออกไปจากระบบของเรา เมื่อรู้สึกว่าร่างกายสว่างไสวไปหมดแล้ว ให้เราพูดกับตัวเองในใจเบาๆ แต่ชัดเจนว่า ฉันคือทางผ่านที่ยอดเยี่ยมของความอุดมสมบูรณ์ พลังงานแห่งความมั่งคั่งไหลผ่านตัวฉันอย่างง่ายดาย อยู่กับความรู้สึกนี้สักครู่ สัมผัสถึงความโปร่ง ความเบา และความเป็นไปได้ใหม่ๆ แล้วค่อยๆลืมตาขึ้นช้าๆ ค่ะ นี่คือสภาวะเริ่มต้นของเราในทุกๆวัน บทที่ 5 การสร้างชีวิตในกระแสแห่งความอุดมสมบูรณ์ Living in the Flow หลังจากที่เราได้ทำ Cosmic Flush ชำระล้างพลังงานเก่าๆ ไปแล้ว คำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วเราจะรักษาสภาวะที่โปร่ง เบา และสบายนี้ไว้ และใช้มันสร้างชีวิตในแบบที่เราต้องการจริงๆ ได้อย่างไร คำตอบก็คือ เราต้องเริ่มใช้ชีวิตจากสภาวะใหม่นี้ ทีละเล็กทีละน้อยในทุกๆวัน เพราะการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงและยั่งยืน เกิดขึ้นจากการตัดสินใจเล็กๆ ที่เราทำซ้ำๆจนกลายเป็นตัวตนใหม่ของเรา ลองนึกภาพตามนะคะ การทำเทคนิค 15 นาทีนั้น เหมือนกับการที่เราได้รีเซ็ตคอมพิวเตอร์ใหม่ แต่หลังจากรีเซ็ตแล้ว เรายังต้องเลือกลงโปรแกรมใหม่ๆ ที่เราต้องการ และเลิกใช้โปรแกรมเก่าๆ ที่คอยสร้างปัญหา ในชีวิตจริงก็เช่นกันค่ะ ในแต่ละวันเราจะมีจุดตัดสินใจเล็กๆ อยู่เสมอ เช่น ตอนที่เรากำลังจะจ่ายเงินซื้อของ แทนที่จะคิดว่า เฮ้อ เงินหายไปอีกแล้ว ลองเปลี่ยนเป็นหายใจเข้าลึกๆ แล้วคิดว่า ขอบคุณนะ ที่ฉันมีเงินพอที่จะจ่ายเพื่อสิ่งนี้ ขอให้เงินก้อนนี้สร้างประโยชน์ให้กับทุกคนที่ได้รับมันต่อไป เห็นไหมคะ แค่นี้พลังงานก็เปลี่ยนแล้ว หรือเวลาเห็นคนอื่นมีชีวิตที่ดี ได้ของใหม่ๆ แทนที่จะรู้สึกอิจฉาหรือเปรียบเทียบว่าทำไมเราไม่มีแบบเขาบ้าง ให้ลองเปลี่ยนเป็นความรู้สึกชื่นชมยินดี ว้าว ยอดเยี่ยมไปเลย ในจักรวาลนี้มีความมั่งคั่งเหลือเฟือจริงๆ การที่เขาได้รับเป็นเครื่องยืนยันว่ามันมีอยู่จริง และมันก็กำลังเดินทางมาหาเราเช่นกัน นี่คือการฝึกสร้างกล้ามเนื้อแห่งความอุดมสมบูรณ์ค่ะ ทุกครั้งที่เราเลือกที่จะคิด รู้สึก และทำซ้ำๆ จากสภาวะของความมี แทนที่จะเป็นความขาด เรากำลังสร้างถนนซูเปอร์ไฮเวย์เส้นใหม่ในสมองของเรา เส้นทางที่เชื่อมตรงไปสู่ความมั่งคั่ง ไม่ต้องกดดันตัวเองให้ต้องทำได้สมบูรณ์แบบนะคะ
ในช่วงแรก ๆ โปรแกรมเก่าอาจจะยังทำงานอยู่ ความคิดลบ ๆ อาจจะผุดขึ้นมา หน้าที่ของเราไม่ใช่การต่อสู้กับมัน แต่แค่รับรู้ อ๋อ ความคิดเก่านี่เอง ขอบคุณนะที่ขึ้นมาเตือน แต่ตอนนี้ฉันเลือกที่จะคิดแบบใหม่แล้ว แล้วก็ค่อยๆ เปลี่ยนทิศทางความคิดของเรากลับมาสู่สภาวะแห่งการไหลเวียน เมื่อเราทำแบบนี้ซ้ำๆ ตัวตนของเราจะค่อยๆ เปลี่ยนไป จากคนที่เคยต้องประหยัดเพราะกลัว จะกลายเป็นคนที่ใช้จ่ายอย่างชาญฉลาดด้วยความรักและความรู้สึกขอบคุณ เราจะกลายเป็นแม่เหล็กที่มีชีวิต ที่ดึงดูดโอกาส ผู้คน และทรัพยากรดีๆ เข้ามา ไม่ใช่ด้วยการร้องขอ แต่ด้วยการเป็นของเราเอง นี่ล่ะค่ะ คือการใช้ชีวิตอยู่ในกระแสธารแห่งความอุดมสมบูรณ์อย่างแท้จริง และนั่นคือทั้งหมดของการเดินทางของเราในวันนี้นะคะ จากการตั้งคำถามกับคำว่าประหยัดที่เราคุ้นเคย สู่การทำความเข้าใจโปรแกรมความขาดแคลนที่ซ่อนอยู่ในตัวเรา และได้ค้นพบกฎแห่งการไหลเวียนอันทรงพลังของจักรวาล หัวใจสำคัญที่อยากให้ทุกคนนำติดตัวกลับไปก็คือ การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การกระทำภายนอก แต่อยู่ที่พลังงานและความเชื่อที่อยู่ภายใน ขอเพียงเราฝึกฝนที่จะเปลี่ยนบทบาทจากผู้กักเก็บที่หวาดกลัว มาเป็นช่องทางแห่งการไหลเวียนที่ยอดเยี่ยม ความอุดมสมบูรณ์ก็จะหาทางเข้ามาในชีวิตเราได้อย่างเป็นธรรมชาติเองค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ร่วมเดินทาง และใช้เวลาอันมีค่าอยู่ด้วยกันจนจบ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นแสงสว่างเล็กๆ ที่ช่วยจุดประกายการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ให้กับคุณได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ